โจทย์ข้อนี้นะครับ วัตถุก้อนหนึ่งเคลื่อนที่ไปข้างหน้าด้วยความเร่งสิบในเวลาสองวิ ต่อมา วัตถุเคลื่อนที่ได้ระยะทางสี่เมตร จะมีความเร็วปลายเท่าไหร่ ก็คือ สุดวานะครับ เขียนก่อนเลย ตัวแรกที่เขากล่าวถึงคือตัวความเร่งครับ สิบ ในเวลาสองวิ เวลาสอง วัตถุเคลื่อนที่ได้ระยะทางสี่คือ s จะมีความเร็วปลายเท่าไหร่ หาความเร็วปลาย เป็นสูตรที่ ไร u สูตรไร u ก็ s ขึ้นต้นเหมือนเดิม s ขึ้นต้นแล้วก็ vt ลบกับหนึ่งส่วนสอง at กำลังสอง แทนค่าลงไป s คือสี่ครับ v ติดไว้เพราะเราหา t คือสอง a คือสิบ t ก็คือสอง สองกำลังสองเป็นสี่ สองคูณสองเป็นสี่นั่นเองครับ เอาสองตัดสี่ก็ได้สอง สองคูณสิบเป็นยี่สิบ ตรงนี้ยี่สิบ ตรงนี้สี่นะครับ เท่ากับ สอง v ยี่สิบ ย้ายมาบวกครับ เพราะลบข้างหน้าย้ายมาบวกเป็นยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ เท่ากับ สอง v ฉะนั้น สอง ย้ายมาหารก็เป็น สิบสอง ครับ ตอบ สิบสอง เมตรต่อวินาที ข้อต่อไป เขาบอกว่ารถคันหนึ่งเคลื่อนที่ความเร็วต้นเท่านี้ ก็สูตรวาก่อนเลยตั้งไว้ ความเร็วต้น สามสิบหก นะครับ เขาถามหน่วยเมตรต่อวิ อันนี้กิโลเมตรต่อชั่วโมงแปลงครับ โดยเรามีว่า สามสิบหก เนี่ย มันเท่ากับ สิบ เสมอนะฮะ แล้วค่อยไปเทียบตายางถ้าเป็นจำนวนอื่น แต่จำนวนนี้ก็คือ สิบ นะครับ สามสิบหก กิโลเมตรเป็น สิบ เมตรต่อวินาที ความเร่ง สาม ก็คือ เอ สาม จงหาว่าภายในระยะทาง ห้าสิบ เมตร รถคันนี้จะมีความเร็วปลายเท่าไหร่ หา v สูตรไร t ครับ ก็คือ สูตรไร t นะฮะ มี v ก็ v กำลังสอง เท่ากับ u กำลังสอง บวก สอง เอ เอส สอง เอส เอ ก็ได้ นั้นแทนค่านะครับ v กำลังสองติดไว้ u คือ สิบ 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 ได้ร้อย สอง เพราะว่า สิบ กำลังสองได้ร้อยนะครับ a ก็คือ สาม s คือ ห้าสิบ อันนี้คูณปกติเลยครับ สอง สาม เป็น หก หก ห้า สามสิบ ได้ สามร้อย สามร้อย บวกร้อยได้ สี่ร้อย ฉะนั้น v ตัวเดียวก็ถอดรูทครับ เพราะว่า ยี่สิบ ยี่สิบ ได้ สี่ร้อย นะครับ ตัวที่คูณตัวมันเอง ก็คือการถอดรูทนั่นเอง ตอบ ยี่สิบ ข้อต่อไป ความไวของการตอบสนองของรถคันหนึ่งเท่ากับ หนึ่งส่วนห้า วิ หมายความว่า เวลาคนขับจะเห็นสิ่งใดเนี่ย สมองสั้นที่สุดที่เขาจะกระทำ อ่า เขียนสูตรวาไว้ก่อนเลยครับ คือข้อเนี้ย สมองสั่งการในการเบรกคือหนึ่งส่วนห้าวิ ฉะนั้นอีกสี่ส่วนห้าก็คือ นะฮะรถขับมาด้วยความเร็วคงตัวยี่สิบห้า เอาความเร็วคงตัวก่อนความเร็วคงตัว a เป็นศูนย์นะครับ vu เท่ากันคือยี่สิบห้า ยี่สิบห้า และเวลาที่ใช้ในการตัดสินใจก่อนจะเหยียบเบรกเนี่ยหนึ่งส่วนห้าวิ ก็หนึ่งส่วนห้าวิ ฉะนั้นเราหาระยะทางก่อนเลยครับ ว่าระยะทางช่วงนี้เราใช้สูตรอะไรก็ได้ เพราะว่าเรารู้ทุกตัวแล้ว เอาสูตรที่สั้นที่สุดแล้วกัน s เท่ากับ ut บวกหนึ่งส่วนสอง at กำลังสอง นะครับ แทน a เป็นศูนย์อ่ะ s u คือยี่สิบห้า t คือหนึ่งส่วนห้าครับ บวกกับหนึ่งส่วนสอง a เป็นศูนย์ t เนี่ย ยังไงก็ได้แต่ศูนย์คูณอะไรก็หายไปครับ ก็ห้าตัดยี่สิบห้าเหลือห้านั้น s เท่ากับห้าเมตร ช่วงเวลา ที่เขาคิดและตัดสินใจคือห้าเมตรนะครับ ฉะนั้นเขาบอกว่าถ้าคนขับขับมาด้วยความเร็วคงตัวยี่สิบห้าจงหาจุดเวลาที่คนขับเห็นสิ่งขวาง กีดขวางถึงจุดเริ่มเหยียบห้ามล้อ ระยะทางน้อยที่สุดกี่เมตร รถยนต์ของเขาแล่นได้ระยะทางอย่างน้อยที่สุดกี่เมตร จุดเวลาที่คนขับเห็นสิ่งกีดขวางถึงจุดเหยียบห้ามล้อ ก็คือเขาเห็นแล้วเหยียบเนี่ยหนึ่งต้องห้าเมตรแน่นอน เพราะเราคิดจากหนึ่งส่วนห้าวินาที ถูกแล้วครับห้าเมตร ตอบห้าเมตร สำหรับข้อนี้เขาบอกว่าชายผู้หนึ่งขับรถเข้าหาไฟจราจรสี่แยก ขณะที่รถมีความเร็วสามสิบ ไฟก็เปลี่ยนจากเขียวเป็นเหลือง ชายผู้นั้นใช้เวลาหนึ่งวิก่อนจะเหยียบเบรก และหากอัตราหน่วงสูงสุดของเบรกเป็นสองเมตรต่อวินาทีกำลังสอง จงหาระยะน้อยที่สุดที่รถยนต์ห่างจากไฟซึ่งจะหยุดได้พอดี ก็คือเราน่าจะหาสองช่วงครับ เขียนสุดว่าช่วงแรกก่อน ช่วงแรกเนี่ย ขณะที่รถยนต์มีความเร็วสามสิบเมตรต่อวินาทีเป็นความเร็วต้น สัญญาณไฟก็เปลี่ยนเขียวเป็นเหลือง เขาใช้เวลาหนึ่งวิ เวลาหนึ่งนะครับ ในการเหยียบเบรก หากอัตราหน่วงเนี่ย หน่วงก็คือความเร่งที่ติดลบนะครับ ลบสอง จงหาระยะน้อยที่สุดที่รถจะหยุด ฉะนั้นนะ รถเบรกแล้วหยุด มีคำว่าหยุดได้พอดีก็คือ v เป็นศูนย์นะฮะ แล้วก็หาระยะเนี่ยก็ ทีนี้ อ่า มีหมดเลย อ๋อ แต่เขาว่าใช้เวลาหนึ่งวิก่อนจะเหยียบเบรกนะครับ ฉะนั้นเราตัด เราคิดระยะหนึ่งวิก่อน โดยหนึ่งวิมีความเร็วคงที่นะครับ ก็จริงๆใช้สูตรสุดก็ได้ เพราะว่า a เป็นศูนย์ เพราะว่าความเร็วคงที่นะครับ ความเร็วคงที่ตอนแรกแล้วใช้เวลาหนึ่งวิระยะทางนี้จะเท่าไหร่ แสดงว่าตรงนี้ยัง ยังเราไม่รู้เวลา ใช่ นั้นก็ใช้สูตรสุดง่ายๆนะครับ สูตร เอส ยู ที ไม่มีหางครับ เพราะจริงๆเนี่ยหางมันหนึ่งสอง เอ ที กำลังสอง A เป็นศูนย์นะก็หายไป ฉะนั้นเราหา S เนี่ยครับ U สามสิบ T คือหนึ่ง ก็จะได้สามสิบเมตร สามสิบเมตรพักไว้ก่อนนะครับ เรามาหาช่วงที่เกิดเกิดความหน่วง เกิดความหน่วงตรงนี้จะใช้เท่าไหร่ก็สูตร ไร T ครับ ก็คือ S เท่ากับ อ่า ไม่ใช่ V กำลังสองเท่ากับ U กำลังสองบวกสอง เอ เอส V กำลังสองคือศูนย์นะครับ ศูนย์กำลังศูนย์ ศูนย์กำลังสองก็ได้ศูนย์ U คือสามสิบ สามสิบ สามสิบ เป็นเก้าร้อยกำลังสองได้เลยนะ บวกกับสองคูณ A นะครับ สองคูณลบสอง แล้วก็ S ลบสองคูณลบสองได้ลบสี่นะครับ ย้ายเก้าร้อยมาด้านนี้เป็น ศูนย์ลบเก้าร้อยก็ได้ลบเก้าร้อยนะครับ เท่ากับลบสี่ S แล้วก็ย้ายลบสี่มานะครับ ระยะทางก็คือลบเก้าร้อยส่วนลบสี่ลบตัดลบหายไป สี่ตัดเนี่ยนะครับ เป็นสองร้อยยี่สิบห้า แล้วก็ระยะทั้งหมดก็สองร้อยยี่สิบห้าไปบวกกับสามสิบกับช่วงที่คิดด้วยก็เป็นสองร้อยห้าสิบห้าครับ ตอบงองู โอเค มาถึงข้อต่อไป เป็นแนว N นะครับ รถยนต์คันหนึ่งวิ่งด้วยความเร่ง อ่า วิ่งด้วยความเร็วคงที่ห้า ขณะห่างสิ่งกีดขวางสามสิบ คนขับก็ตัดสินใจเสียเวลาหนึ่งวินาที ช่วงนี้จะเป็นช่วงที่ไม่มีความเร่งนะครับ ความเร็วคงที่ โดยเสียเวลาหนึ่งนาที เอ่อ หนึ่งวิ ก่อนที่ห้ามล้อจะทำงาน เมื่อห้ามล้อแล้วจะเกิดความหน่วงเท่าไหร่รถจะหยุด คือช่วงสามสิบเนี่ย เป็นช่วงที่คิดหนึ่งวิแล้วก็หยุดด้วย ฉะนั้นเราก็ต้องหาก่อน ว่าในหนึ่งวิที่ตัดสินใจเนี่ย ได้ระยะเท่าไหร่นะครับ ตรงนี้ความเร็วคงที่ห้า เราก็เวลาหนึ่งวิแล้วก็หาระยะทางก่อนที่ความเร็วคงที่ ก็จะสูตร S เท่ากับ ut บวกสอง at กำลังสองครับ แต่ a เป็นศูนย์ตัดไปเลย คูณอะไรก็ได้ศูนย์ s ก็เท่ากับ u คือห้า ห้าคูณหนึ่งครับ ก็ได้ห้า ฉะนั้นห้าเมตร จากระยะสามสิบไปลบห้า เราก็จะได้ระยะเบรกด้วยความหน่วงคือยี่สิบห้านะครับ เราเอายี่สิบห้านะใส่ตรงนี้ครับ S U T V A หาความหน่วง ความเร็วปลายเป็นศูนย์พอหยุดนะครับ เวลา ความเร็วต้นห้า แล้วก็ระยะก็เหลือยี่สิบห้าละ สูตรที่ไลท์ t นะครับ ก็คือ v กำลังสองเท่ากับ u กำลังสองบวกสอง เอ เอส u ก็คือห้า ห้า ยี่สิบห้า เอ่อ v ครับ ศูนย์ ศูนย์ได้ศูนย์ u ก็ห้า ยี่สิบห้า สอง สอง a ติด a ไว้นะครับ s ก็คือยี่สิบห้า นะคูณนะ สองคูณยี่สิบห้าเป็นห้าสิบนะครับ ยี่สิบห้าย้ายมาเป็นลบยี่สิบห้าเท่ากับ ห้าสิบ a ย้าย a มาหารนะครับ เป็นลบยี่สิบห้าหารห้าสิบ ก็ได้ลบศูนย์จุดห้าครับ ฉะนั้นความเร่งคือลบศูนย์จุดห้า ตอบกอไก่